โยโยโย สวัสดีครับ สมาชิกแฟนเพจคลึงลูกหนังวันนี้อยู่กับผมเจเจษฎาเช่นเคยครับ แล้วอย่าลืมว่าเราจะคลึงไปทุกส่วนของกีฬาฟุตบอลด้วยกันนะครับ เหมือนเดิมนะครับคอนเซปต์เราวิเคราะห์ฟุตบอลทุกวันดังนั้นถูกผิดเรื่องหนึ่งแต่ข้อมูลที่นำมาให้ถูกต้อง 100% วิธีคิดง่ายๆคุณมีทีมเชียร์ในใจฟังคลิปคลึงลูกหนังถ้าตรงกันก็จัดไปง่ายๆแบบนี้นะครับที่ต้องจัดไปก็คือ LINE แอดของเราครับ @VIPKLN ย้ำว่ามีแอดนำหน้าหรือว่าจะคลิกตามลิงก์ด้านล่างนี้นะครับไม่มีค่าใช้จ่ายแต่อย่างใดแถมได้ข้อมูลแบบ VIP ขอบคุณ SCC 777 ครับมาถึงค่ำคืนวันอังคารยังคงมีฟุตบอลให้ตามลุ้นตามเชียร์กันเยอะเหมือนเดิมนะครับผมก็คัดเอา3คู่มาฝากกันในคลิปนี้ครับไปเริ่มที่เวลา 5 ทุ่มครึ่งกันก่อนลาลิก้าสเปนครับบาเลนเซียอันดับ13เปิดบ้านเจอกับเซบีย่าอันดับ7บาเลนเซียมีอยู่15คะแนนครับเกมล่าสุดบุกเสมอบาร์เซโลนา2-2นะครับสภาพทีมไม่มีเควินกาเมโรตัวหลักๆเหมือนเดิมนะครับคาร์ลอสโซลากอนซาโลกูเอเดสข้างหน้าเป็นลีคังอินกับมักซี่โกเมสฝั่งของเซบีย่าเนี่ยมี20แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านเสมอกับบายาโดลิดมา 1-1 นะครับมูเนียเอลฮัตดาดี้ยังเจ็บลงไม่ได้ตัวหลักๆมีอีวานราคิติชลูคัสโอกัมโปสซูโซยูเซฟเอนเนเซรีพร้อมลงล่าตาข่ายฤดูกาลที่แล้วเจอกันจบ 1-1 นะครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้เซบีย่าบุกมาเหนือกว่าครับผมมองว่าแม้ว่าบาเลนเซียจะอยู่ในช่วงที่ฟอร์มไม่ค่อยดีครับแต่ว่าเกมนี้เล่นในบ้านนะครับเจอกับเซบีย่าที่เจาะว่าไปเกมเยือนก็ยังไม่ค่อยแน่นอนเหมือนกันนะครับโอกาสออกเสมอมีสูงครับซื้อ2มุมเชียร์ไปที่บาเลนเซียครับไม่แพ้ไปอย่างน้อยในคืนวันนี้ได้ ขยับไปที่เวลา 01:45 นะครับเรอัลโซเซดัดอันดับ3เปิดบ้านเจอกับจ่าฝูงแอตเลติโกมาดริดโซเซดัดมีอยู่26แต้มเกมล่าสุดบุกแพ้เลบันเต้มา 1-2 นะครับดาบิดซินบามิเกลโอยาซาบาอัตยานยานาซายยังเจ็บลงไม่ได้นะครับตัวหลักที่เหลือมีมิเกลเมเรโนคริสเตียนปอตูวิลเลียนโคเซ่นะครับฝั่งของตรามีแอตมาดริดมีอยู่29แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะเอลเช่มา 3-1 นะครับแต่ว่าปัญหาคือชูเอาเฟลิกมาเจ็บลงไม่ได้คืนวันนี้ครับที่เหลือซาอูนิเกสกานิกยาลาสโกนะครับสุยซัวเรสครับแต่ว่าข่าวดีคือดิโอโกคอสตาก็พร้อมจะฟิตลงมาแทนที่ของชูเอาเฟลิกอยู่แล้วนะครับ ฤดูกาลที่แล้วเจอกันโซเซดัดเปิดบ้านชนะ 2-0 ครับแน่นอนก่อนเกมเขายกให้ตราหมีบุกมาเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับส่วนหนึ่งเพราะว่าโซเซดัดนี่ฟอร์มแย่มากในช่วงหลังนะครับ5เกมหลังสุดไม่ชนะแถมเป็นการแพ้2เกมติดดังนั้นมาเจอกับแอตมาดริดที่กำลังเล่นได้ดีครับผมมองว่ามาเยือนไม่เสียเปรียบยังน่ากัดฟันเชียร์แอตเลติโกมาดริดนะครับแย่สุดคือเสมอครับแต่ว่าลุ้นถึงบุกชนะมีสูงมากให้เชียร์แอตเลติโกมาดริดนะครับ ปิดท้ายที่เวลา 4:00 ตรงครับบียาร์เรอัลอันดับ4เปิดบ้านเจอกับแอตเลติกบิลเบาอันดับ10บียาร์เรอัลมีอยู่25แต้มเกมล่าสุดบุกถล่มโอซาซูน่า 3-1 นะครับดานิเอลปาเรโคเคราดโมเรโนเฟปินินโยนะครับเยเรมี่ฟิโนเป็นตัวทีเด็ดฝั่งของแอดบินเบามี17แต้มเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะฮุเอสกาไป 2-0 นะครับอีเกียมูเนียอินอินยากิวิลเลียมส์อาเซียบิยาริเบเป็นตัวทีเด็ด การบุกมาเยือนสนามแห่งนี้ของบิลเบาถือว่าทำได้ดีนะครับ3ฤดูกาลหลังสุดไม่เคยแพ้บียาร์เรอัลในการบุกมาเยือนครับอย่างไรก็ตามครับผมยังชอบไปที่ฟอร์มของเรือลำน้ำสีเหลืองนะครับบียาร์เรอัลช่วงนี้ฟอร์มดีมากไม่แพ้ในลีกมา10เกมติดนะครับเกมนี้มีโอกาสปลดล็อกด้วยการเปิดบ้านเบียดชนะอย่างน้อย1ประตูได้ครับสรุป3ทีมนะครับชอบไปที่บาเลนเซียแอตเลติโกมาดริดและบียาร์เรอัลนะครับเหมือนเดิมนะครับเดี๋ยวเจอกันในคลึงเน้นทีมเดียวครับขอทุกคนโชคดีในคืนวันนี้ครับบ๊ายบาย